สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนึ่งเรื่อง Rob-B-Hood เรื่องราวของโจรสุดโหดที่เขาดันรับภารกิจสุดยากมา แต่ค่าตอบแทนก็เยอะเช่นเดียวกัน และทำให้เขาต้องปลอมตัวเป็นพ่อลูกอ่อนสุดธรรมดา ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ 2 เพื่อนซี้คู่หูโจรอัจฉริยะ พระเอกมีชื่อว่าจือถัว เพื่อนของเขามีชื่อว่าต้าถงกำลังทำการปล้นโรงพยาบาลเอกชนสุดหรูแห่งหนึ่ง พวกเขานั้นมีความชำนาญเป็นอย่างมาก แม้ว่าตรงหน้าของพวกเขาคือห้องซีเมนต์ 304 รุ่นปรับปรุงใหม่ มีอินฟราเรดและมีเซ็นเซอร์ พวกเขาก็สามารถเจาะมันได้อย่างง่ายดาย พยายามเปิดตู้เซฟไปและยังแทงม้าไปด้วยอีกด้วย ในขณะเดียวกันณโรงพยาบาลแห่งนี้ที่ห้องคลอด ผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าหมิงเอ๋อลูกสาวตระกูลพันล้านอย่างตระกูลหลี่ ตอนนี้เธอกำลังคลอดทายาทของตระกูลอยู่ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเหมือนกับพวกพระเอก หลังจากที่เปิดตู้เซฟได้แล้ว พวกเขาก็โกยเงินไปจนหมด และยังไม่ลืมโกยยาที่มันแพงๆไปขายด้วย โดยเฉพาะยาที่ใช้รักษาโรคมะเร็ง เมื่อได้ของทุกอย่างแล้ว พวกเขาติดต่อไปหาหัวหน้าของพวกเขาชายคนนี้มีชื่อว่าเหี่ยวแว่น พร้อมกับให้เหี่ยวแว่นมารับทั้งสองคนที่โซน B จากนั้นจื่อถั่วและต้าถง พวกเขาก็ได้ใส่เสื้อกาว ยัดของเต็มตัวและเดินออกมาแบบชิวๆแต่โชคร้ายรปภเดินผ่านพอดี และพวกเขาก็น่าสงสัยสุดๆรปภขอค้นตัวพวกเขา ถ้าหากให้ค้นพวกเขานั้นโดนจับแน่ ทั้งสองคนเลือกจะวิ่งหนีและวิ่งกันไปคนละทาง จือถั่วนั้นเข้าไปหลบภายในห้องน้ำที่กำลังมีคนใช้อยู่ ส่วนในฝั่งของต้าถงวิ่งเข้าไปภายในห้องผู้ป่วย มีญาติกำลังร้องไห้ให้กับผู้ป่วยอยู่ เขาก็เนียนร้องไห้ไปด้วยรปภหาทั้งสองคนไม่เจอ พวกเขาจึงได้ไปหาที่อื่น ตอนนี้ทั้งสองคนรอดแล้ว ในเวลาเดียวกันมิงเอ๋อและลูกของเธอ ก็ได้ออกมาจากห้องคลอดอย่างปลอดภัย ทุกคนต่างมายินดีกับทายาทคนใหม่ของตระกูล แต่แล้วในตอนนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ชายคนนี้เขาปลอมตัวมาเป็นหมอ ซึ่งเขามีชื่อว่าแม็ก แฟนเก่าของมิงเอ๋อเขาเข้ามาที่นี่ลักพาตัวลูกของมิงเอ๋อไป พร้อมกับลากเตียงของมิงเอ๋อเข้ามาในลิฟต์ทุกคนนั้นตามเขาไม่ทัน มิงเอ๋อนั้นตกใจมากที่เจอกับแม็ก ซึ่งตอนนี้แม็กเขากำลังเสียใจที่มิงเอ๋อไปแต่งงานกับคนอื่น และมีลูกคนนี้ ทั้งที่พวกเขาทั้งสองคนสัญญากันแล้วว่าจะหนีไปด้วยกันและมีลูกด้วยกันทำให้มิงเอ๋อพยายามบอกกับแม็กมันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้เธอแต่งงานแล้วและขอร้องคืนลูกของเธอมาเถอะ แต่แม็กเขาก็บ้าไปแล้วตอนนี้เขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้น และเขาก็บอกว่าเขาจะเอาตัวมิงเอ๋อไปพร้อมกับเด็กคนนี้ ทันทีที่ลิฟต์เปิดออกเขาก็ได้ลากเตียงของมิงเอ๋อลงมาที่บันไดรปภและคนของตระกูลรีบวิ่งไล่เขาทันทีและดึงเตียงของมิงเอ๋อเอาไว้ทำให้พวกพระเอกที่อยู่ใกล้ๆตอนนี้พวกเขามารวมตัวกันแล้ว พวกเขาก็ตกใจนึกว่ารปภมาไล่พวกเขาซะอีก แต่ความจริงมันไม่ใช่ พวกเขาจึงได้อาศัยจังหวะนี้ลงบันไดเลื่อนไปเพื่อจะออกไปจากโรงพยาบาล ในฝั่งของแม็กเมื่อเขาเห็นว่ามีคนดึงเตียงไว้มากเกินไป เขาจึงได้ตัดสินใจทิ้งเตียงของมิงเอ๋อและพาเด็กผู้ชายคนนี้วิ่งหนีแทน เขาได้วิ่งมาที่บันไดเลื่อนด้านบนของพวกพระเอกรปภและคนอื่นๆล้อมเขาเอาไว้ทุกทิศทุกทาง และตอนนี้เขาก็กำลังจะโดนจับ แต่แม็กเขานั้นไม่ยอมเขาขัดขืนอย่างสุดแรงทำให้ตัวของเขาและเด็กพลัดตกลงไปจากบันไดเลื่อนซึ่งมันสูงมากๆ จากเหตุการณ์นี้แม็กได้เสียชีวิต ส่วนเด็กน้อยลูกของมิงเอ๋อตอนนี้น้องก็กำลังจะตกถึงพื้น จือทัวที่เห็นดังนั้น เขาจึงรีบคว้าเด็กน้อยเอาไว้ทันที แต่สิ่งที่เขาคว้าเอาไว้ได้มันก็มีแค่ผ้าเท่านั้น แต่ตัวของเด็กก็ไหลตกไปอยู่ดี โชคดีที่มีคนข้างล่างรับเด็กเอาไว้ได้ทันทำให้น้องปลอดภัยและตอนนี้ทุกคนต่างยกย่องทั้งสองคนว่าเป็นฮีโร่ แต่พวกเขาไม่สนใจรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า พวกเขามาขึ้นรถกับเฮียแว่น และหนีออกไปจากที่นี่ได้ในที่สุด วันต่อมาพวกเขาได้เอาของมาขายได้เงินมาก้อนใหญ่ แต่ถึงแม้พวกเขาจะเป็นโจรที่อัจฉริยะแค่ไหนก็ตาม หาเงินได้มากแค่ไหนพวกเขากลับเสียมันไปง่ายๆ ในฝั่งของจือถัวเขานี่ติดการพนันเป็นอย่างมาก ส่วนตาถงก็ไม่แพ้กันตัวของเขานั้นชอบทำตัวให้ดูรวย ซื้อของเกินตัวให้ดูรวยเอาไว้ เพื่อจะเอาไปจีบผู้หญิงที่รวยๆ และแน่นอนเมื่อพวกเขาใช้เงินหมดแล้ว พวกเขาก็ได้กลับไปปล้นต่อ ไม่มีงานไหนที่พวกเขาไปปล้นไม่สำเร็จ ทั้งการยกเขาบ้าน เปิดตู้เซฟ และขโมยวัตถุโบราณต่างๆ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากเฮียแว่นเป็นอย่างดี เนื่องจากเฮียแว่นเขานั้นเป็นเซียนด้านการปลดล็อกตู้เซฟ และคนที่คอยรับงานให้กับทั้งสองคนก็คือเฮียแว่นนี่เอง และเมื่อทั้งสองคนได้เงินก้อนใหม่มา พวกเขาก็ทำเหมือนเดิม จือถัวได้เข้าไปเล่นพนันจนหมดตัว และได้ขอยืม 100,000 บาทจากเจ้าของบ่อน จากนั้นเขาก็ได้กลับไปที่โต๊ะและนั่งเล่นอีก ในฝั่งของต้าถงเขาก็อวดรวยไปเรื่อย เปย์ของแพงๆให้กับลูกสาวมหาเศรษฐี เพื่อหวังจะได้แต่งงานกับคนที่มีเงิน จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาในฝั่งของจือถัว ตอนนี้เขาเล่นพนันหมดไปแล้วอีก 100,000ทำให้โดนเจ้าของบ่อนลากเข้ามาคุยว่าจะคืนเงินเขาเมื่อไหร่ แต่เจ้าของบ่อนเขาก็ไม่พูดดีๆอยู่แล้ว และให้ลูกน้องกระทืบจือถัวทำให้จือถัวเลือกที่จะหนี เขาได้กระโดดข้างตึกและหนีออกมาได้ แต่กลับโดนตำรวจที่ยืนรอเขาอยู่แล้ว คนคนนี้คือเพื่อนของเขามีชื่อว่านักสืบโม ทั้งสองนั้นเคยเรียนด้วยกันสมัยเด็ก วันนี้นักสืบโมพากองกำลังเข้ามาจับพวกบ่อนเถื่อนพอดี จนบังเอิญได้เห็นจือถัว เขาจึงได้จับจือถัวใส่กุญแจมือ แต่จริง ๆ แล้วเขานั้นช่วย เพราะยังไงซะสุดท้ายความเป็นเพื่อนกัน โมเขาก็ปล่อยจือถัวอยู่ดี และหนังก็ตัดภาพมาในฝั่งของต้าถง ระหว่างที่เขากำลังเอาใจลูกคนรวยอยู่นั้น เขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดเป็ดเดินมามองเขาอยู่ เขาจึงได้รีบวิ่งออกมาหาผู้หญิงคนนี้ และเธอก็มีชื่อว่าเยี่ยน ซึ่งแท้จริงแล้วเธอนั้นเป็นภรรยาของต้าถงนั่นเอง ทั้งสองคนแต่งงานกันตั้งแต่อายุ 18 ปัจจุบันเยี่ยนเธอนั้นทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์จึงต้องใส่ชุดคอสเพลย์อยู่บ่อยๆ พร้อมกันนั้นต้าถงก็ไม่กลับบ้านมาหลายเดือนแล้ว เธอจึงได้คิดถึงต้าถงเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ข่าวว่าต้าถงอยู่ที่นี่เธอจึงมาหา แต่ต้าถงกลับไม่พอใจเป็นอย่างมากที่มาดูเขาแบบนี้ เขาได้ด่าเยี่ยนและไล่เยี่ยนนั้นกลับไปซะทำให้ไว้ใจกันแบบนี้ เขาก็บอกว่าให้หย่ากันไปเลยทำให้เยี่ยนเธอนั้นหงอยทันที แต่เธอก็ได้บอกต้าถงเราคงหย่ากันไม่ได้ เพราะเนื่องจากตอนนี้เธอท้องแล้ว ตาถงที่ได้ยินเขาก็ตกใจ และเขาก็ได้บอกเยี่ยนให้ไปทำแท้ง เพราะตัวของเขาค่อนข้างจะหงุดหงิดง่าย และเขาก็อยู่กับเด็กไม่ได้หรอกนะ พร้อมกับไล่เยี่ยนกลับไปซะเขานั้นมีงานต้องทำทำให้เยี่ยนเดินคอตกกลับไปทันที ซึ่งน่าสงสารมากๆ และหนังก็ตัดภาพมาในฝั่งของพระเอก จือถัวเขานั้นได้กลับมาที่บ้าน แต่ว่าพ่อของเขากลับไม่ค่อยจะต้อนรับเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าทางบ้านของจือถัวยอมเป็นหนี้มหาศาลเพื่อให้จือถัวนั้นเรียนสูงๆ แต่จือถัวกลับไม่เรียน ปัจจุบันไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ วันนี้ซื้อของกลับมามากมายพ่อก็สงสัยว่าเอาเงินมาจากไหนมาซื้อมากขนาดนี้ จือถัวก็ได้บอกอย่าคิดมากเลย เขาทำธุรกิจอยู่นะ พอได้สวนกลับไปทันทีธุรกิจอะไรเป็นแมงดาหรือว่ามิจฉาชีพ นั่นทำให้จือถัวไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาได้ถามพ่อกลับไปว่ามีเงินซื้อของมาให้เท่านี้ก็พอแล้วไม่ใช่หรอ แต่พ่อก็ได้โมโหหนักเข้าไปอีก เขานั้นอยากให้จือถัวมีอาชีพที่สุจริตชน และของพวกนี้ที่จือถัวซื้อมา เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นของโจรหรือเปล่า เขาจึงได้จับมันโยนทิ้งออกไปนอกห้อง พร้อมกับไล่จือถัวออกไปจากบ้านหลังนี้ เขาไม่ใช่พ่อของจือถัวและตอนนี้ และที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านของจือถัวอีกต่อไป สถานการณ์ของจือถัวค่อนข้างจะแย่เลยตอนนี้ ติดเงิน 100,000 อีกทั้งโดนพ่อไล่ออกจากบ้าน แตกหักกับครอบครัว จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ฝั่งของเฮียแว่นเจ้าของแก๊ง ตอนนี้เฮียแว่นกำลังอาศัยอยู่กับภรรยาของเขา แต่ตอนนี้ภรรยาของเฮียแว่นค่อนข้างจะมีอาการทางจิต เพราะก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเพิ่งจะสูญเสียลูกตัวน้อยไปทำให้เธอนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก และแทบจะกลายเป็นบ้า เฮียแว่นจึงต้องซื้อตุ๊กตาเด็กมาให้เธออุ้มเอาไว้ เพื่อให้เธอนั้นยังคิดว่าเธอนั้นยังมีลูกอยู่ แต่ว่าความโชคร้ายก็กำลังจะมาถึงเฮียแว่น เมื่อเขากลับมาที่บ้านเขากลับพบว่าบ้านของเขาโดนยกเขาไปหมดแล้ว เขานั้นสูญสิ้นทุกอย่างเงิน3ล้านที่เขาเก็บเอาไว้มันไม่เหลืออีกต่อไป ในตอนที่เขากำลังหมดหวังอยู่นั้น กลับมีเสียงโทรศัพท์เข้ามา คนที่โทรมาเป็นนายหน้าหางานอีกคนนึงชายคนนี้มีชื่อว่าเฮียเจ็ดเสนองานให้กับเฮียแว่นบอกว่ามูลค่างานในครั้งนี้มากถึง7ล้านเลยนะทำให้เฮียแว่นได้รีบวางสาย และโทรเข้าไปหาพวกพระเอกทั้งสองคนเพื่อนัดเจอกันเกี่ยวกับงานครั้งนี้ คนแรกที่นัดคือจือถัวบอกให้มาเจอกันตามที่ที่ตกลงกันไว้ อีกคนนึงก็คือต้าถง ซึ่งตอนนี้ต้าถงกำลังโดนยึดรถหรูของเขา เนื่องจากเอาเงินที่ปล้นมาได้ไปเป้หญิงหมด เขาไม่มีเงินส่งค่างวดรถและรถก็โดนยึดแล้ว จากนั้นไม่นานทั้ง 3 คนก็ได้มารวมตัวกันที่รถของเฮียแว่น ซึ่งเฮียแว่นก็ได้บอกว่างานในครั้งนี้มีมูลค่ามากถึง 7 ล้านจะทำไหม แต่งานมันค่อนข้างจะอันตราย ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มไหม แต่ทั้งสองคนที่ได้ฟังคำว่า 7 ล้าน จากสถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้มันแย่สุดๆ ทั้งสองคนได้บอกเฮียแว่นรีบออกรถเลย งานอะไรเขาก็ทำ พวกเขาได้ขับรถมาจอดที่บ้านมหาเศรษฐีคนหนึ่งลักลอบเข้าไปภายในบ้านได้อย่างง่ายดาย พวกเขาได้ทำตามแผนที่วางเอาไว้ จือทัวและต้าถงกำลังมาเปิดตู้เซฟเพื่อเอาเงิน และพวกเขาก็ได้เงินมาแล้วแต่เงินมันน้อยเหลือเกิน แล้วเฮียแว่นนั้นไปไหนแล้ว หรือว่าเขากำลังไปเปิดตู้เซฟใหญ่กันนะ ทั้งสองคนออกเดินตามหาเฮียแว่น และก็ได้มาเจอว่าเฮียแว่นกำลังวางยาสลบเด็ก จากนั้นเฮียแว่นก็ได้เฉลยกับทั้งสองคนว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราไม่ใช่เงินในตู้เซฟนั้น แต่เป็นเด็กคนนี้ต่างหาก พวกเขาทั้งสองคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากไหนคุยกันแล้วไงว่าเรานั้นจะมีจรรยาบรรณเอาเด็กวางไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้เลย แต่ทว่าเฮียแว่นเขาก็ไม่ยอมวาง เสียงสัญญาณเตือนภายในบ้านได้ดังขึ้น พวกเขานั้นรอช้าไม่ได้จึงต้องรีบหนีออกมาจากบ้านหลังนี้ก่อนและกลับมาที่รถ จือถัวนั้นโมโหเป็นอย่างมากให้เฮียแว่นอธิบายมาซะเรื่องนี้มันเป็นมายังไง เฮียแว่นก็บอกงานในครั้งนี้เขารู้ดีถ้าบอกทั้งสองคนทั้งสองคนต้องไม่ยอมมาแน่ เขาถึงต้องมาทำงานด้วยตัวเองทำเอาจือถัวที่ฟังเหตุผลมันก็ฟังไม่ขึ้น เขาบอกว่าเขาจะเอาเด็กไปคืน แต่เฮียแว่นก็ได้ขอร้องเพราะก็ทวงบุญคุณ ใครกันที่ลากพวกแกออกมาจากจุดต่ำสุด ใครที่สอนวิชาต่างๆให้กับพวกแกจนเป็นโจรได้ถึงทุกวันนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ฉันน่ะโดนยกเขาบ้านเงินไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว ภรรยาของฉันก็กำลังป่วยอีก แถมตาของฉันมันก็สั้นขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะบอดอยู่แล้ว พวกแกน่ะมีปัญญาเลี้ยงฉันหรือเปล่า เงินนี่มันสำคัญต่อฉันมากๆเลยนะ และตัดพ้อทั้งสองคนว่าอยากจะเอาเด็กไปคืนก็เอาไปคืนเลย นั่นทำให้จือถัวเขายืนคิดสักพักและบอกกับเฮียแว่นขึ้นรถเถอะเราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ทำให้เฮียแว่นดีใจเป็นอย่างมากที่ทั้งสองคนยอมร่วมมือด้วยแล้วซึ่งคนที่ขับรถหนีออกมาก็คือต้าถงระหว่างทางขับรถเขาได้เจอเก๋งคันหนึ่งขับรถกวนแบบสุดๆทำให้ต้าถงไม่ยอมให้รถเก๋งคันนี้แซงพวกเขาไปในตอนนั้นเองเสียงโทรศัพท์เฮียแว่นได้ดังขึ้นเฮียเจ็ดได้โทรมาถามว่างานโอเคไหมได้ของมาหรือยังเฮียแว่นก็บอกได้ของมาแล้วทำให้เฮียเจ็ดได้บอกว่าดีมากตอนนี้เราต้องรีบไปที่นัดหมายนะแต่ฉันอาจจะช้านิดนึงมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ขับรถขวางทางฉันไม่ยอมให้ฉันแซงเฮียแว่นก็บอกเหมือนกับผมเลยผมกำลังแข่งรถกับไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้เหมือนกันเฮียก็รีบแซงมันขึ้นมาให้ได้ล่ะเดี๋ยวจะสายเอาเฮียเจ็ดก็บอกไม่ต้องห่วงฉันแซงแน่ๆเฮียเจ็ดได้เร่งรถขึ้นมาอย่างไวและมาตีคู่รถของพวกพระเอกสรุปแล้วพวกเขานั้นแข่งกันเองและหายนะกว่านั้นก็คือข้างหน้าของพวกเขามีด่านตำรวจจากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ชายคนนี้ทุกคนเรียกเขาว่าบอสผู้ว่าจ้างงานลักพาตัวเด็กในครั้งนี้นั่นเองเขานั้นเป็นพ่อของแม็กที่เสียชีวิตในตอนต้นเรื่องจึงต้องการเด็กคนนี้เอามาตรวจ DNA เพราะเขาเข้าใจว่านี่คือหลานของเขาบอสได้สั่งให้ลูกน้องไปรับตัวเด็กคนนั้นมาซะเขาต้องการแค่ตัวเด็กส่วนคนที่เหลือก็ฆ่าทิ้งให้หมดลูกน้องได้ตอบรับทราบและตรงไปเพื่อจะไปหาเฮียเจ็ดและเฮียแวนโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ทั้งสองคนกำลังติดด่านอยู่ในฝั่งของเฮียเจ็ดโดนตำรวจลากลงไปเป่าแอลกอฮอล์เนื่องจากขับรถเกินความเร็วส่วนในฝั่งของพวกพระเอกตาถงเขาไม่มีใบขับขี่ทำให้เฮียแว่นต้องขึ้นมาขับรถแทนตำรวจก็เดินเข้ามาและถามว่าในกระเป๋าใบนั้นมีอะไรและถ้าหากเปิดดูแล้วก็จะเจอกับเด็กจังหวะที่จื่อถัวกำลังจะเปิดรถของลูกน้องบอสก็ขับมาถึงที่นี่พอดีพวกเขามีอาวุธเต็มรถถ้าตำรวจตรวจพวกเขาแล้วก็พวกเขาโดนจับแน่ๆพวกเขาจึงได้หันรถกลับและขับหนีทันทีทำให้ตำรวจต้องไล่พวกเขาไปและเปิดโอกาสให้พวกพระเอกขับรถหนีออกมาได้แต่เฮียแว่นเขาก็สายตาไม่ค่อยดีเขาขับรถตกข้างทางเฮียแว่นได้รับบาดเจ็บและเขาก็ออกจากรถไม่ได้จึงบอกให้ทั้งสองคนพาเด็กหนีไปซะไปซ่อนที่บ้านของเฮียแว่นก่อนส่วนที่นี่เขาจะรับหน้าให้เองสุดท้ายเฮียแว่นก็โดนจับแต่โดนจับในข้อหาขับรถโดยประมาทซึ่งในด้านของพวกพระเอกทั้งสองก็กลับมาถึงบ้านของเฮียแว่นแล้วพวกเขาต้องอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนและระวังไม่ให้ภรรยาของเฮียแว่นเห็นว่าตรงนี้นั้นมีเด็กไม่อย่างนั้นแล้วก็เธอต้องติดเด็กคนนี้แน่เนื่องจากอาการป่วยของเธอพวกเขาทั้งสองคนพยายามหลบเธอไปสุดชีวิตและพวกเขาก็ทำสำเร็จแล้วเธอได้ออกไปจากบ้านหลังนี้ปัญหาต่อมาก็คือพวกเขาไม่เคยเลี้ยงเด็กและพวกเขาก็ต้องพยายามทำให้เด็กคนนี้นั้นเงียบให้ได้ส่วนในฝั่งของมิงเอ๋อแม่ของเด็กคนนี้เธอก็เสียใจเป็นอย่างมากที่ลูกของเธอนั้นโดนลักพาตัวไปเธอได้ออกแถลงข่าวสื่อมากมายต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับประเด็นนี้เรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดไปทั่วทุกช่วงข่าวซึ่งเฮียแว่นเขาที่อยู่ในคุกเขาก็ได้เห็นข่าวนี้แล้วจึงได้ขอผู้คุมขอใช้โทรศัพท์หน่อยได้ไหมเฮียแว่นได้โทรกลับมาหาทั้งสองคนบอกกับทั้งสองคนให้เปิดทีวีดูเดี๋ยวนี้เห็นแล้วใช่ไหมเด็กคนนี้น่ะเขาคือก้อนเงินก้อนทองของพวกเราเพราะฉะนั้นเฮียแว่นเขาอยากจะให้รอจนกว่าเขาจะออกจากคุกเขาติดคุกมากสุดก็แค่2อาทิตย์ระหว่างนี้ให้ทั้งสองคนช่วยกันเลี้ยงเด็กคนนี้ไปก่อนถ้าหากเขาออกไปได้แล้วก็เขาจะเป็นคนเจรจาขอคืนค่าตัวของเด็กคนนี้เองอย่าเพิ่งส่งเด็กคนนี้ให้กับพวกมันจากนั้นสองโจก็ได้เครียดทันทีแต่เมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้พวกเขาก็ช่วยไม่ได้ ทั้งสองคนช่วยกันเลี้ยงน้อง โดยการเข้าไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตและเปลี่ยนที่อยู่มาอาศัยอยู่ที่บ้านของต้าถงแทน เนื่องจากอยู่ใกล้โรงเรียนสอนเลี้ยงเด็ก และพวกเขาก็จำเป็นต้องลงเรียนวิชานี้ ไม่งั้นพวกเขาคงเลี้ยงน้องไม่ได้ถึง 2 อาทิตย์แน่ๆทำให้จือถัวเขาได้ปลอมตัวเป็นพ่อลูกอ่อนเข้ามาเรียนคลาสเรียนนี้ ซึ่งคนที่สอนจือถัวเธอเป็นพยาบาลที่มีชื่อว่าเมโลดี้ หลังจากนั้นพวกพระเอกก็เริ่มดูแลน้องและเริ่มสนุกกับการเลี้ยงเด็กทำให้ต้าถงเขารีบโทรกลับไปหาเยี่ยน ปรับเสียงพูดให้ดูโหด จากนั้นก็ได้บอกเธอว่าไอเยี่ยนเธอทำแท้งหรือยังถ้ายังไม่ว่างก็ไม่ต้องไปก็ได้ และเขาก็ได้วางสาย แต่เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าพูดแบบนี้พูดกับเธอไม่ดีเลย จึงจะกลับไปพูดใหม่ ซึ่งหลังจากนั้นต้าถงเขาก็ไม่เคยติดต่อเยี่ยนได้อีกเลย และหนังก็ตัดภาพมาที่ในฝั่งของบอส หลังจากที่หลานของเขาหายตัวไป เขาก็ได้เรียกเฮียเจ็ดมาพบ และถามว่าหลานชายของเขานั้นอยู่ที่ไหนทำให้เฮียเจ็ดได้บอกว่าเฮียแว่นมีลูกน้องอยู่2คน นั่นก็คือพวกพระเอกนั่นเองทำให้บอสสั่งลูกน้องของเขาไปตามล่าพวกมัน2คนซะ แต่บทลงโทษที่จะเกิดกับเฮียเจ็ดคือความตายเท่านั้น เฮียเจ็ดโดนบอสจับใส่ห้องแช่เย็นขนาดใหญ่ ภายในนั้นมีศพแม็กลูกชายของเขาอยู่ จากนั้นเฮียเจ็ดก็ได้เสียชีวิตลง ส่วนลูกน้องของบอสก็สืบจึงรู้ว่าพวกพระเอกทั้งสองคนอยู่ที่โรงเรียนสอนดูแลเด็ก พวกเขาได้เข้ามาและได้เจอกับจือถัว รีบเข้าไปจับจือถัวทันที โชคดีที่น้องไม่ได้อยู่ด้วย เพราะตอนนี้น้องอยู่กับต้าถง ซึ่งต้าถงที่เห็นท่าไม่ดี เขาจึงได้ฝากน้องไว้กับเมโลดี้ให้เธอขึ้นไปแอบบนห้องของเขาก่อนดีกว่า พาน้องไปหลบที่ปลอดภัย จากนั้นต้าถงก็ได้เข้าไปช่วยจือโถสู้กับพวกมัน ตัดภาพมาในฝั่งของเมโลดี้ที่ตอนนี้เธออยู่บนห้อง กลับมีลูกน้องสองคนของเฮียเจ็ดมาที่ห้องห้องนี้เพื่อจะทวงเด็กขึ้น โดยพวกเขาวางแผนว่าจะสาดสีใส่พวกพระเอก พวกเขาได้เคาะประตู แต่คนที่เปิดประตูก็คือเมโลดี้ พวกเขาไม่กล้าสาดสีและสาดใส่ตัวเองซะเลยทำให้เมโลดี้ได้ถามว่าพวกคุณเป็นใคร ทั้งสองคนเห็นว่าเมโลดี้น่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เลยโกหกไปว่าพวกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนของต้าถง พร้อมขอเข้าไปรอในห้องรอต้าถงกลับมา แต่แล้วในตอนนั้นกลับมีอีกคนเข้ามาที่นี่ด้วยนั่นก็คือเยี่ยน เช่นเคยเมโลดี้ได้เปิดประตูให้ แต่คราวนี้เยี่ยนที่เห็นเมโลดี้เธอก็ตกใจมากนึกว่าต้าถงมีภรรยาคนอื่นซะแล้ว แถมภายในห้องก็ยังมีเด็กน้อยอีกยิ่งทำให้เธอเข้าใจผิดเข้าไปใหญ่ ทั้งที่วันนี้เธอตั้งใจจะมาบอกผลอัลตราซาวด์กับต้าถงว่าลูกของพวกเขานั้นแข็งแรงดี และตอนนี้เธอก็เข้าใจผิดไปใหญ่แล้ว ตัดภาพมาในฝั่งของพวกพระเอก ตอนนี้พวกเขาหนีออกมาจากลูกน้องของบอสได้แล้ว ซึ่งต่อไปพวกเขาต้องกลับไปที่ห้อง แต่ในตอนนั้นเอง จือถัวก็ได้เห็นนักสืบโมเพื่อนของเขาเข้ามาทัก โดยโมได้บอกว่าอยากจะคุยกับจือถัวเรื่องของคดีที่มันเกิดขึ้นคดีที่เด็กหาย นั้นทำให้จือถัวรีบถ่วงเวลาให้กับต้าถง ให้เขาขึ้นไปบนห้องก่อนเอาเด็กซ่อนก่อนที่เขาจะพาตำรวจขึ้นไป ต้าถงรีบทำตามตอนนี้เขาได้ขึ้นมาบนห้องแล้ว เขาก็ตกใจที่เห็นทั้งลูกน้องของเฮียเจ็ดอีกอย่างหนึ่งเยี่ยนก็อยู่ที่นี่ด้วย แต่เขาไม่มีเวลาคุยกับเยี่ยน เขาได้จูงมือเมโลดี้ออกมาและถามว่าเด็กอยู่ที่ไหน มันยิ่งทำให้เยี่ยนเธอเข้าใจผิดเข้าไปใหญ่ เธอเริ่มร้องไห้และจะวิ่งออกไปจากห้อง แต่พอเธอเปิดประตู คนที่อยู่หน้าประตูก็คือจือทัวและนักสืบโม ในฝั่งลูกน้องทั้งสองคนของเฮียเจ็ดเมื่อเขาเห็นตำรวจถ้ารู้ความจริงว่าพวกเขามาตามล่าพวกพระเอกเขาก็จะโดนจับเองส่วนพวกพระเอกถ้าหากนักสืบโมรู้ว่าพวกเขาเป็นคนลักพาตัวเด็กพวกเขาก็โดนจับเหมือนกันทำให้พวกพระเอกและลูกน้องของเฮียเจ็ดช่วยกันโกหกว่าพวกเขานั้นเป็นญาติกันซะงั้นพร้อมก็เอาเด็กไปซ่อนไว้อีกห้องนึงโดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกน้องของบอสตอนนี้ปีนเข้ามาทางหน้าต่างเข้ามาห้องนี้และเอาเด็กไปแล้วเขาได้ส่งเด็กใส่ตะกร้าและให้ลูกน้องคนหนึ่งที่อยู่บนดาดฟ้าดึงเด็กขึ้นไปส่วนตัวเขาก็กำลังจะปีนหน้าต่างหนีสารวัตรโมได้เดินเข้ามาเห็นพอดีและได้ถามกับพวกพระเอกว่าคนนี้ก็ญาติของพวกนายเหรอทำให้จะบอกความจริงก็ไม่ได้สุดท้ายพวกเขาก็ต้องช่วยกันโกหกว่าเป็นญาติกันเหมือนเดิมพวกเขาได้มานั่งรวมตัวกันให้ดูเหมือนญาตินักสืบโมจะได้ไม่สงสัยและให้ต้าถงเขาไปตามเอาเด็กคืนมาจนตอนนี้เขาได้ห้อยอยู่ที่หน้าต่างนักสืบโมได้เห็นและเขาก็ได้เห็นแล้วว่านั่นมันเด็กนี่นาความจริงถูกเปิดเผยเขาก็ใจแล้วว่าพวกพระเอกทั้งสองคนนั้นเป็นคนลักพาตัวเด็กมาส่วนคนพวกนี้ก็ไม่ใช่ญาติของจือถัวจริงๆการต่อสู้ได้เกิดขึ้นโชคดีที่ทั้งสองคนนั้นสามารถหนีรอดมาได้พร้อมกับเด็กจือถัวได้เอาตะกร้าของน้องไปใส่รถเข็นจากนั้นก็ได้เข็นหนีไปในตอนนั้นเองรถเข็นก็เดินไปติดกับรถขนเงินที่กำลังจอดติดไฟแดงอยู่พวกเขาจึงต้องพยายามวิ่งตามแต่ก็วิ่งไม่ทันจือถัวจึงต้องขโมยรถของชาวบ้านและขับตามน้องไปส่วนในฝั่งของต้าถงก็ได้ให้คนขับรถคนหนึ่งพาเขาไปด้วยทั้งสองคนพยายามไล่ตามรถขนเงินไปแต่คนขับรถขนเงินก็ดันเข้าใจว่าพวกเขานั้นกำลังจะโดนปล้นมันก็ยิ่งทำให้การไล่นั้นยากเข้าไปอีกซึ่งในขณะที่กำลังไล่ตามอยู่นั้นต้าถงเขาก็ได้พลาดตกรถเหลือเพียงแค่จือถัวที่เขาต้องตามน้องไปให้ได้จนในที่สุดตะกร้าก็ได้หลุดออกมาจากรถขนเงินจือถัวรีบไปรับน้องจากนั้นก็พาน้องวิ่งหนีไปอีกทางซึ่งที่ที่เขามาก็คือบ้านพ่อของเขานั่นเองและมาฝากให้น้องสาวช่วยดูแลเด็กคนนี้แป๊บหนึ่งแต่น้องก็ได้บอกว่าเด็กคนนี้ดูตัวร้อนๆนะแบบนี้ต้องพาไปหาหมอจากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ในฝั่งของเฮียแว่นวันนี้เป็นวันที่เฮียแว่นถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกซึ่งก็โดนลูกน้องของบอสเข้ามาดักรอเอาไว้พวกเขาไม่สามารถจับตัวพวกพระเอกได้จึงมาจับตัวเฮียแว่นแทนแล้วกันพาเฮียแว่นมาหาบอสซึ่งบอสก็ได้เอาศพของเฮียเจ็ดให้ดูพร้อมกับขู่เฮียแว่นไปว่าเอาหลานชายของเขามาซะและยังได้ยื่นข้อเสนอให้อีกว่าจากเงิน7ล้านจะเพิ่มให้เป็น30ล้านเฮียแว่นก็ตกลงทันทีโทรหาพวกพระเอกและบอกว่าให้เอาเด็กมาคืนซึ่งจือถัวก็บอกตอนนี้เด็กมีอาการมีไข้เขาจะขอพาเด็กไปที่โรงพยาบาลก่อนแล้วกันนั่นทำให้พวกเขานัดเจอกันที่โรงพยาบาลแต่ตอนที่จือถัวกำลังจะออกมาจากบ้านเขาก็ได้เห็นกระดาษที่ลงบันทึกเอาไว้ว่าบ้านนี้มีหนี้มากแค่ไหนเพื่อส่งจือถัวเรียนแต่ทว่าจือถัวกลับไม่ตั้งใจเรียนเขาจึงตัดสินใจรีบออกมาจากบ้านและเขาก็ได้เห็นพ่อตัวเองกำลังเดินขากระเพกเพราะว่าหกล้มมันยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดเข้าไปอีกเขาได้กอดพ่อและร้องไห้จากนั้นก็ขอโทษพ่อซึ่งตอนนี้ตำรวจได้รู้แล้วว่าพวกเขาเป็นคนลักพาตัวเด็กคนนี้มาเขาอาจจะไม่ได้กลับมาเจอพ่ออีกเลยก็ได้ทำให้เขาได้ฝากน้องสาวดูแลพ่อด้วยนะจากนั้นพระเอกจึงรีบวิ่งออกมาเช่นเดียวกันกับฝั่งของต้าถงเขาไม่สามารถกลับไปหาเยียนได้อีกแล้วเนื่องจากเขามีคดีติดตัวถ้าหากกลับไปแล้วก็เยียนและลูกในท้องก็ต้องซวยไปด้วยเขาได้มาแอบดูเธออยู่ห่างๆจากนั้นก็โทรเข้าไปบอกเธอขอโทษด้วยที่ทำตัวไม่เหมาะสมกับเป็นสามีของเธอและลาก่อนดูแลตัวเองให้ดีจากนั้นเขาก็ได้วางสายไป เย็นพยายามตามหาเขาแต่ก็ไม่เจอเลย ในฝั่งของเฮียแว่นเขาก็มาทำสิ่งสุดท้ายให้กับภรรยาของเขา เขาได้รับเด็กทารกคนนี้มาเลี้ยง นี่คือลูกคนใหม่ของพวกเรา ซึ่งภรรยาก็ดีใจเป็นอย่างมาก และหนังก็ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล จือถัวเขาได้มาถึงโรงพยาบาลแล้ว และพยาบาลที่เข้ามาดูแลน้องก็คือเมโลดี้นั่นเอง เธอดูแลน้องจนน้องหายตัวร้อนแล้วและหายไม่สบาย จากนั้นทั้งสองคนก็มีเวลาคุยกัน จือถัวก็ได้ถามเมโลดี้ทำไมเมโลดี้ยังทำดีกับเขาทั้งที่รู้แล้วว่าเขานั้นเป็นโจรลักพาตัวเด็ก ซึ่งเมโลดี้เธอก็ได้บอกกับพระเอก เธอมองพระเอกครั้งเดียวเธอก็รู้แล้วว่า จือถัวนั้นเป็นคนที่มีสำนึกและรู้ผิดชอบชั่วดี เธอจึงอยากให้จือถัวสัญญากับเธอว่าหลังจากจบงานนี้แล้ว จือถัวนั้นจะเปลี่ยนตัวเองมาทำงานสุจริต ซึ่งจือถัวเขาก็สัญญา และจากนั้นไม่นานตาทงกับเฮียแว่นก็ได้มารวมตัวกันที่โรงพยาบาลแล้ว ก่อนจะออกจากโรงพยาบาล พวกเขาก็ได้ลังเล พวกเขาอยากจะส่งน้องกลับคืนให้กับแม่ แต่สุดท้ายพวกเขาก็เลือกจะเอาน้องมาส่งให้กับบอสอยู่ดี โดยเฮียแว่นเป็นคนเข้าไปรับเงิน 30 ล้าน จากนั้นก็ให้จือถัวและต้าถงเอาน้องมาส่งให้กับพวกเขาที่สวนสนุกแห่งนี้ ซึ่งเป็นสวนสนุกที่บอสสร้างให้กับแม็กลูกชายของเขา แต่ลูกชายของเขากลับไม่มีสิทธิ์ได้เล่นเพราะว่าเสียชีวิตไปก่อน ทั้งสองคนเอาน้องมาส่งให้ และได้ย้ำเตือนกับพวกเขาว่าอย่าลืมให้น้องกินนมและกินข้าวยังไง และหลังจากที่ส่งน้องไปแล้ว น้องก็ได้ร้องไห้แบบไม่หยุดแถมพวกเขาก็ยังทำการเจาะเลือดน้องเอาไปตรวจ DNA จื้อถั่วและต้าถงเมื่อเห็นดังนั้น พวกเขาก็ทนไม่ไหว จากที่พวกเขาจะจากไปดีๆ พวกเขากลับวิ่งเข้าไปและชิงตัวน้องมา เพื่อที่จะพาน้องกลับไปหาแม่ที่แท้จริงของน้อง ตาถงได้ตัวน้องมาแล้ว และเขาก็ต้องเข้าต่อสู้กับพวกลูกน้องของบอส เขาจึงได้เอาทารกมาวางไว้ที่เครื่องเล่นก่อน ซึ่งบอสที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่ก็ได้สั่งลูกน้องอีกคนนึงเปิดเครื่องเล่นเครื่องนั้นทันที ตาถงพยายามปีนขึ้นไปและไปช่วยเด็ก แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ ตอนนี้เด็กนั้นตกลงมาแล้ว โชคดีที่จือถัว เข้ามารับเด็กได้ทัน ต้าถงจึงบอกให้จือถัวพาน้องหนีไปซะ ส่วนตัวของเขาเองนั้นกำลังโดนจับอยู่ ลูกน้องของบอสจึงได้ขู่ว่าถ้าไม่เอาเด็กกลับคืนมาแล้วก็ พวกเขาจะฆ่าต้าถงซะ สุดท้ายจือถัวเขาก็ไม่มีทางเลือก เขาต้องเอาเด็กกลับมาส่งให้กับพวกบอส พร้อมกับทั้งสองคนโดนจับตัวเข้ามาหาบอส ตอนนี้บอสไม่คิดจะทำอะไรทั้งสองคนเพราะได้ตัวหลานของเขามาแล้ว จึงบอกให้ทั้งสองคนน่ะรีบกลับไปซะ ซึ่งทั้งสองคนก็พยายามเกลี้ยกล่อมบอสว่าให้ส่งเด็กคืนไปให้กับแม่ของเขาเถอะ ลองคิดดูสิว่าแม่ต้องเสียลูกต้องรู้สึกยังไง แต่บอสก็ได้บอกว่าและลองคิดดูสิฉันต้องเสียลูกชายฉันจะรู้สึกยังไง ไม่นานผลตรวจ DNA ก็ได้ออกมา ปรากฏว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของลูกชายของเขา บอสเขานั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เขาได้สั่งเปิดห้องเย็น และเอาเด็กคนนี้ไปวางไว้ข้างๆศพลูกชาย จากนั้นก็ได้ปิดห้องเย็น ตอนนี้บอสเขาได้สติแตกไปแล้ว เขาได้เสียใจเป็นอย่างมาก ลูกชายของเขาก็ตาย ทายาทของเขาก็ไม่มี เขาไม่มีอะไรให้เสียอีกต่อไป จึงได้สั่งให้ลูกน้องจัดการพวกพระเอกทั้งสองคนรวมถึงเฮียแว่นซะทำให้จือถัวและต้าถงต้องเข้าต่อสู้กับลูกน้องของบอสหลายคน พวกเขาได้ผลัดกันรุกผลัดกันรับ และในที่สุดพวกเขาทั้งสองคนก็เอาชนะได้แล้ว วิ่งไปทางห้องแช่เย็นเพื่อจะช่วยน้อง แต่ในตอนนั้นกลับมีนักฆ่าชุดขาวสองคนเดินเข้ามาขวางพวกเขาเอาไว้ ทั้งสองได้เข้าต่อสู้กับนักฆ่าทั้งสองคนต่อ ซึ่งพวกมันก็ตึงมือแบบสุดๆ จากนั้นต้าถั่วจึงได้ใช้โอกาสนี้รีบไปเปิดห้องเย็น ซึ่งประตูห้องเย็นมันก็เป็นตู้เซฟสิ่งที่พวกเขาถนัดอยู่แล้ว ในที่สุดเขาก็สามารถเปิดห้องเย็นได้และเข้าไปข้างใน จือถั่วที่เอาชนะเจ้าหมอนี่ได้แล้วเหมือนกันก็รีบเข้าไปตาม แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือน้องตัวแข็งและนิ่งไม่ขยับตัวของน้องนั้นเย็นเป็นอย่างมาก จือถั่วและต้าถงจึงต้องรีบถอดชุดของพวกเขาเอามาห่มให้กับน้อง แต่นักฆ่าสองคนพวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ พวกเขาได้เข้ามา และพวกเขาก็บังเอิญทำประตูปิดซะงั้น แถมมันก็ยังเป็นประตูที่ออกแบบมาเพื่อเปิดจากด้านนอก หลังจากนั้นนักฆ่าก็ได้เข้ามาเพื่อจัดการกับพวกพระเอก ซึ่งจือถัวก็เป็นคนไปต้านเอาไว้แบบ1รุม2จือถัวได้ต่อสู้ไปถอดเสื้อพวกมันไปเอามาใส่ให้กับพวกเขาเอง จากนั้นก็ได้หยิบพัดลมที่มีใบมีดที่คมสุดๆมาเป็นอาวุธ พวกนักฆ่าไม่กล้าเข้ามาต่อสู้ แถมพวกเขาก็ยังหนาวไปสุดๆ พวกพระเอกก็ยังเอาพัดลมเป่าอีก แถมต้าถงก็ยังยื่นขวดนมให้จือถัวเอาไปสาดทั้งสองคนทำให้พวกเขาทั้งสองคนยิ่งหนาวเข้าไปอีก ตอนนี้พวกเขายอมแพ้แล้ว แต่ทว่ายังไงสาพวกเขาก็ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ ทั้งสองคนจึงต้องยืนกอดกันเพื่อมอบความอบอุ่นให้กับน้อง ในตอนนั้นเองด้านนอกเฮียแว่นเขาได้โทรไปแจ้งตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือสารวัตรโมได้เข้ามาถึง พวกเขาพยายามเปิดประตูแต่ก็เปิดไม่ได้ทำให้เฮียแว่นต้องใช้ฝีมือในการเปิดตู้เซฟ พวกเขาพยายามกันอยู่พักใหญ่ๆและในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จ แต่ว่าจือถั่วและต้าถงทันทีที่พวกเขาออกมาได้ พวกเขาก็ได้รีบวิ่งไปที่โรงรถ จือถั่วเขาได้ใช้สายไฟต่อแบตเตอรี่รถเข้ากับตัวของตัวเอง ตอนนี้เขากำลังโดนช็อตอยู่ ซึ่งเขาก็ได้อดทนทำให้ตัวของเขานั้นเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้า และใช้แรงของไฟฟ้าไปกระตุ้นการเต้นของหัวใจของน้อง เขาพยายามทำอยู่หลายที่ แต่ตอนนี้ร่างกายของเขานั้นไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ในเวลาเดียวกันรถพยาบาลและ ambulance ได้มาถึง น้องได้ถูกพาตัวขึ้น ambulance แต่จากสภาพของน้องทุกคนนั้นต่างหมดหวัง ในทันใดนั้นปาฏิหาริย์มันได้เกิดขึ้น น้องได้กลับมาหายใจ ในฝั่งของจือถัวและต้าถงก็พยายามวิ่งตามรถ ambulance ไป แต่จากสภาพร่างกายของจือถัวเขาก็ไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้ เขาได้ล้มลงและสลบไปเลย ส่วนบอสเขาก็ได้สติหลุดไปแล้ว เขาถูกจับที่ดาดฟ้า สุดท้ายจากวีรกรรมที่พวกเขาทำตอนนี้พวกเขาได้กลายเป็นนักโทษ ถูกพาตัวเดินเรียงกันออกมาข้างนอก และเข้าแท่นประหาร ทั้ง 3 ได้ถูกปิดตา และพวกเขาก็โดนลั่นไกใส่ ทั้ง 3 คนได้ล้มลงพร้อมกัน พร้อมกับผู้บรรยายได้ประกาศว่า เอาล่ะนี่คือการสาธิตการประหารรูปแบบต่างๆ บนโลกของเรา ผู้เข้าชมทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าการประหารรูปแบบต่างๆ นั้นเป็นยังไง และสุดท้ายขอเชิญตบมือให้กับนักแสดงของพวกเราหน่อย เพราะจริงๆ แล้วมันไม่ใช่การประหารจริง ๆ มันก็แค่การแสดงเท่านั้น มันเป็นการแสดงภายในหมู่บ้าน จากนั้นครอบครัวของพวกเขาทั้ง 3 คนก็ได้เข้ามาหาพวกเขา ภรรยาของเฮียแว่นได้เข้ามาแจ้งข่าวดีกับเฮียแว่นว่าตอนนี้เธอรับเลี้ยงลูกบุญธรรมถึง 10 คน ส่วนจือถัวเขาก็ได้มีครอบครัวเข้ามาแบบพร้อมหน้าพร้อมตา นั่นรวมถึงเมโลดี้ก็อยู่ที่นี่ด้วย ทั้งสองคนได้คบกันแล้ว ส่วนในฝั่งของต้าถงตอนนี้เหยียนเธอก็ได้ท้องแก่ และกลายเป็นว่าตอนนี้เหยียนเธอนั้นเป็นคนคุมเกม ต้าถงนั้นกลายเป็นคนกลัวเมียไม่กล้าพูดอะไรกับเหยียนเลย และเขาก็รักและหวงเหยียนแบบสุดๆ ทั้ง 3 คนนั้นมีชีวิตที่ดี แต่แล้วในตอนนั้นตระกูลหลี่มหาเศรษฐีก็ได้เข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับอุ้มน้องมาด้วย ทั้งสองคนจึงขออุ้มน้องทันที จนสามีของมินเอ๋อได้ยื่นข้อเสนอให้กับทั้ง 3 คนว่าให้ทั้ง 3 คนนั้นมาทำงานให้กับพวกเขา เฮียแว่นนั้นเป็นรปภ.
จื่อถัวนั้นเป็นบอดี้การ์ดส่วนต้าถงนั้นเป็นคนขับรถ ถามพวกเขาทั้ง 3 คนว่าจะรับงานนี้ไหม ซึ่งทั้ง 3 คนก็ตกลงรับงานนี้ ครอบครัวของทั้ง 3 นั้นดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขากลายเป็นผู้บริสุทธิ์ และกลายเป็นคนที่มีอาชีพสุจริตชน และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.6 คะแนน ส่วนในฝั่ง Rotten Tomato ได้ไปที่ 70%ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ